สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีวันหยุดของใครหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับพามา ชมแล้วกันเนาะนี่ฮะชุดนี้เลยมาแล้ว Toyota Commuter นะครับปี สองพันสิบเก้า และก็ สองพันยี่สิบ นะครับ มีเกียร์ออโต้เกียร์ manual นะราคาเนี่ย มีตั้งแต่ เก้าแสน กลางนะครับ ถึงล้าน ล้านต้นนะครับ มีหมดเลย เอาพูดง่ายๆนะเนาะ นะครับ ใครมองหาอยู่ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คันแรกกันเลยดีกว่าครับปะ นู่นไปไปคันนู้นกันเลยดีกว่าครับ นี่เชิญครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่คันแรกนะครับ นี่ครับ คันนี้ทะเบียนหนึ่งนหนูงองูแปดหนึ่งหกสองนะครับอ่ะแปดหนึ่งหกสองเดี๋ยวไปดูก่อนว่ารถปีอะไรนะครับ เพจปีสองพันยี่สิบสามนะเพื่อนๆ ปีสองพันยี่สิบสามนะครับคันนี้หนึ่งนหนูงองู แปดหนึ่งหกสองนะครับอ่ะภายในอันนี้จะเป็นเบาะ standard เลยนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่เบาะสี่แถวนะครับประมาณนี้เลยนี่อย่างนี้เลย เบาะสี่แถวนะ เกียร์ออโต้นี่ หลังคาฉนวนต่างๆประมาณนี้ ประตู ริ้วรอยมีไหม อ่ามีตำหนิมีกากบาทตรงนู้นก็น่าจะเป็นอ่ะ มีรอยตรงนี้นิดนึง นี่ นะครับ สีเทาคันนี้รถสวยนะครับปียี่สิบสามนะ นี่ เบาะสาเอ่อเบาะสี่แถวเนาะเบาะสี่แถวนะครับคันนี้ปีสองพันยี่สิบสามเกียร์ออโต้ด้วย เนาะ ราคายังไม่ออกนะแต่ว่าทักทายกันเข้ามาก่อนได้เลยเดี๋ยวผมไปรีบไปหาราคามาให้ คันนี้เลขไมล์สองสองแสนหนึ่งโอ้เลขไมล์โอเคไม่เยอะนะผมบอกก่อน ไม่แก่ไม่แก่แต่รถสภาพเดิมๆเลยนะครับรถสภาพเดิมๆนะครับผมขอดูสำเนาหน่อยสิ อ่ะ สำเนาของคันนี้นะครับคันนี้ นี่ปียี่สิบสามมกราคมนะครับ นี่ฮะรถมือเดียว นี่รถมือเดียวตื้อๆนั่นที่หนึ่ง นะครับ เกียร์ออโต้นะครับปีสองพันยี่สิบสามไมล์สองแสนนะครับอ่ะ ไม่แก่แต่รถเข้าศูนย์ตามระยะนะไม่ต้องห่วงเลยเช็คประวัติได้นะครับ น็อตต่างๆนะฮะเดิมๆหมดเลยนะครับพวกนี้ นี่ เดิมๆคันนี้สวย ไม่แก่ไปนิดแต่โอเคหนึ่งนอหนูงองู แปดหนึ่งหกสองนะครับคันนี้นะ อ่ะใคร หารถปีใหม่ๆหน่อยก็มาคันนี้ โอเคคันถัดไปนะครับ หนึ่งนอหนูขอไข่สี่ห้าเจ็ดหกนะครับหนึ่งนอหนูขอไข่สี่ห้าเจ็ดหกนะครับ
จดป้ายฟ้าแท้นะคะหนึ่งนอนกอไก่แปดเก้าสาม
ปีสองพันยี่สิบนะคันนี้ น็อตฝากระโปรงคันนี้เดิมๆนะน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยถอดนะครับ น็อตคาหน้าโอเค เดิมๆหมดเลยนะทุกคน นี่น็อตแก้มต่างๆอ่ะคันนี้หน้าเดิมแน่นอนมอกสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ นี่ฮะ สี่ห้าเจ็ดหกนะครับอ่ะไปดูภายในกันสักเล็กน้อยนะครับภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะ เบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเบาะสามแถวนะนี่ เป็นเบาะสามแถว เกียร์ธรรมดานะครับ นะ เบาะเบาะใช้คำว่าไม่ชำรุดเลยนะครับทั้งเก้าตัวนะครับ ไม่ชำรุดเลยนะฮะนี่ เป็นรถเดิมๆนะครับยังไม่ได้เก็บงานและปรับสภาพนะครับ นี่ฮะ สติกเกอร์เดี๋ยวจัดการให้นะครับ อ่ะไปดูเลขไมล์กันสักเล็กน้อยนะครับคันนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่แสนกับอีกสองร้อย ทะเบียนนี้นะ หนึ่งนหนูขอไข่สี่ห้าเจ็ดหกนะครับกุญแจนี่มี หนึ่งสองเนี่ยกุญแจเนี่ยชุดเนี้ยอ่ะทั้งชุดนะครับ สำเนาหน้าเล่ม ปียี่สิบแท้ๆนะครับ รถมือเดียวลำดับที่หนึ่งนะครับมีตำหนิกระจกเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับผม คันนี้เกียร์ธรรมดานะเลขไมล์หนึ่งแสนกับอีกสองร้อยนะครับคันนี้ หนึ่งแสนกับสองร้อยนะจ๊ะอ่ะทะเบียน หนึ่งนหนูขอไข่นะครับหนึ่งนหนูขอไข่สี่ห้า เจ็ดหกนะครับปีสองพันยี่สิบเกียร์ธรรมดาเลขไมล์หนึ่งแสนกับอีกสองร้อยห้าสิบสองกิโลรถเดิมๆประวัติศูนย์โอเคแกไม่น็อตต่างๆไม่เคยแกะเนาะโอเคใครสนใจทักมา ไปคันต่อไป คันนี้ทะเบียนหนึ่งนหนูกอไก่แปดเก้าสามนะครับ แปดเก้าสามคันนี้เป็นยังไงบ้างไปดู แผ่นเพจปีสองพันสิบเก้า September ปีสิบเก้านะครับเห็นไหม September สิบเก้า สติ๊กเกอร์อยู่นะครับ น็อตไม่แกะนะครับนี่ ต่างๆอ่ะดู ของเรามีตั้งแต่สิบเก้าขึ้นไปเลยนะน็อตเดิมๆหมดเลยนะครับ นี่ใส่เดิมนะฮะไม่มีแกะ หนึ่งนอหนู กอไก่แปดเก้าสามนะครับอ่ะไปดูภายในนะครับ สีเดิมๆนะครับเป็นรถเอ่อตรงนี้จะมีพวกรอยร่องรอยสติกเกอร์เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับอ่ะนี่ภายในจะประมาณนี้ ภายในเบาะสามแถวนะครับด้านหลังสี่ สี่สามสามนะครับเป็นสีเอ่อเทาเข้มนะครับแล้วก็มีหน้าจอนี้ อ่ามีหน้าจอมาหน้าจอนี้ยังไม่ได้ใช้งานแน่นอนนะฮะสติกเกอร์พลาสติกยังอยู่เลยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ หลังคานะฮะ สะอาดสะอ้านนะครับผมคันนี้ เบาะอย่างที่บอกเนาะเบาะไม่มีร่องรอยการขาดหรือ ใช้คำว่าไม่ค่อยได้ใช้ดีกว่าอะ เนาะ ไม่ค่อยได้มันคนไม่ค่อยได้นั่งเยอะนะครับคันนี้นะ นี่คันนี้อ่ะก็มีตำหนิอ่ะมี นี่ตรงนี้นิดนึงนะครับไม่ได้เบียดนะก็เหมือนว่า เออนั่นแหละไปขูดขีดอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับคันนี้ อ่ะเลขไมล์คันนี้ปีสิบเก้านะ ปีสิบเก้าใช่ไหมผลิตสิบเก้าเดี๋ยวไปดูว่าจดเมื่อไหร่ เลขไมล์ให้ดูครับบึ้ง หกสามศูนย์หกเก้านะครับหกสามศูนย์หกเก้านะครับ หกหมื่นสามนะพูดง่ายๆนะครับ ทุกอย่างรถมันยังใหม่อยู่เลยอ่ะ สิบเก้าจุดยี่สิบนะครับกุมภา นะ สิบเก้าจุดยี่สิบนะรถคันนี้ เลขไมล์หลักหมื่นน็อตเดิมน็อตทุกอย่างจุด ตำแหน่งต่างๆเดิมๆไม่มีรอยขันรอยแกะ นะฮะ ใครสนใจก็ทักทายมา อ่ะนี่ฮะ หนึ่งนอหนูกอไก่แปดเก้าสามสิบเก้าจุดยี่สิบเกียร์ธรรมดาเลขไมล์หกหมื่นเบาะสามเอ้ยสี่สามสามเป็นเบาะหนังสีเทาเข้มนะครับผมอ่ะโอเคใครสนใจสกิดมาฮะราคาที่ผมยังไม่ออกเนื่องจากว่าแต่ละคันราคาไม่เท่ากันนะครับและก็ใช้คำว่าจำไม่ได้ด้วยจริงๆเนาะก็ต้องอาจจะต้องทักมาทีละคันเนาะ จริงๆเพราะว่าจำราคาแทบไม่ได้แต่ละคันราคาไม่เหมือนกันเนาะโอเคคันถัดไป คันนี้ครับ หนึ่งนอนหนูขอไข่สี่ห้า เจ็ดสี่นะครับอ่ะไป ปีอะไรก่อนผลิตปีอะไรมาดูกันก่อนเร็ว ปียี่สิบ October ยี่สิบนะครับเห็นไหมเอ่ย อ่ะออกยี่สิบนะ หน้าสวยเดิมๆสติกเกอร์ มก อยู่นะครับโครงสร้าง จี โอ เอ โอเค น็อตมีถอดฝานะครับคันนี้น็อตถอดฝานะ แต่แก้มเดิมนะครับ ข้างในเดิมนะฮะคานคานเดิมๆนะ ไฟ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะน็อตน็อตไฟไม่มีการเปลี่ยนนะครับหน้าเดิมๆหมดเลยถอดฝา มีรอยแค่ถอดฝาอย่างเดียวมีโอกาสที่ถอดฝาทำสีเนาะ ทั่วไปไม่มีปัญหาคานก็ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยอะนะครับ มีแค่น็อตถอดฝาอย่างเดียวเลย พวกแก้มต่างๆน็อตไฟหรือน็อตแก้มไม่มีขยับนะครับทุกคน นี่หนึ่งนอนหนูขอไข่สี่ห้าเจ็ดสี่นะปียี่สิบนะครับ อ่ะ ภายในนะครับเบาะเป็นสามสามสามนะครับเป็นเบาะหนังแบบนี้นะฮะ ชุดเนี้ยผมบอกเลยนะว่า ไม่ค่อยได้โดยสารอ่ะผมกล้าพูดเลยเพราะอะไรหนึ่ง เบาะเนี่ยยังมีความกระชับหรือขึ้นรูปอยู่นะครับยังใหม่อยู่นะครับแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเพราะว่าถ้าการใช้งานหนักๆเนี่ยอ่ามันจะต้อง มีร่องรอยการใช้งานหรือมีรอยขีดรอยข่วนเยอะนะครับแต่ชุดนี้สวยเลยนะครับ อ่าคันนี้เกียร์ธรรมดานะทุกท่านเกียร์ธรรมดาปียี่สิบ ผลิตยี่สิบนะฮะ นี่ ร่องรอยเป็นยังไงบ้าง อ่าสติกเกอร์ต่างๆเอาออกให้นะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดนะครับผม นี่ นี่ครับ ชุดนี้ไม่ค่อยใช้คำว่าไม่ค่อยมีร่องรอยนะ อ่าอันนี้มีมีอะไรเอ่ย เห็นพวงกากบาทไว้ อ๋อมีร่องรอยขีดอันตรงนี้ไม่เข้านะ ขัดออกจริงๆนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนกาอีกสามหมื่นเก้าพันนะครับรถเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะเป็นเกียร์ธรรมดานะทุกท่าน แล้วก็มีเศษกระจกนะครับอันนี้จัดการให้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดู สำเนากันสักเล็กน้อยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันยาวๆเลยฮะ อ่ะ สำเนาอยู่ไหนเอ่ยหาสำเนาไม่เจอ เดี๋ยวนะทุกคน อ่าเจอแล้ว ยี่สิบนะครับ นี่ฮะ รถมือเดียวเหมือนเหมือนกันนะครับรถของเราเป็นรถมือเดียวลำดับที่หนึ่งอยู่แล้ว นะฮะ โอเค ชุดนี้ต้องบอกว่าใครได้ไปคุ้มผมบอกอย่างนี้เพราะว่าเป็นรถเดิมๆหมดเลย รถแทบจะไม่มีตำหนิเลยอะทุกคนเอาจริงๆเนี่ยไปแล้ววิ่งงานได้เลยนะครับประมาณนี้ หนึ่งนอนหนูขอไข่สี่ห้าเจ็ดสี่นะครับ ใคร อยากได้ พิมพ์ทะเบียนมาด้วยนะเมื่อกี้เลขไมล์เท่าไหร่นะผมลืม ขอดูเลขไมล์อีกทีหนึ่ง คันนี้ผมลืมไมล์แสนสามปะ อ่าแสนสามเก้าโอเคหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับปีสองพันยี่สิบนะทุกคน ปีสองพันยี่สิบนะคันนี้นะ โอเค ถัดไปนะครับไปยาวๆครับ คันนี้ โอเคคันนี้หนึ่งนหนูคอควายห้าห้าสองเจ็ดนะครับหนึ่งนหนูคอควายห้าห้าสองเจ็ดนะอ่าโอเค เริ่มกันที่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับคันนี้ปีอะไรเอ่ยปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ จูนนะฮะนี่ สองหนึ่งนะครับ รถปี ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเราไปดูว่าจดเมื่อไหร่นะครับผม ฝาเดิมนะครับคันนี้ฝาเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับนี่ น็อตท้ายก็เดิมๆนะครับน็อตแก้มเดิมนะครับไล่ลงมานะครับ คันเดิมน็อตไฟไม่มีขยับไม่มีถอด นะฮะไล่มาคันหน้านะครับ ทุกอย่างเดิมๆผ่านการใช้งานมาจริงนะฮะ น็อตไม่มีรอยขันประแจแน่นอนนะครับผม โอเคชุดนี้อ่ะคันนี้หน้าเดิมแน่นอนนะครับไม่มีการเก็บรายละเอียดเลยเนาะ ห้าห้าสองเจ็ดนะครับอ่ะไปดูภายในกัน คันนี้เบาะจะเป็นสี่สามสามนะครับทุกท่าน สี่สามสามเบาะหลังสี่นะครับแล้วก็สามตรงกลางสามแล้วก็ตรงนี้สามนะครับ เป็นเกียร์เกียร์อะไรเกียร์ธรรมดานะทุกท่าน ปียี่สิบเอ็ดเกียร์ธรรมดานะครับปียี่สิบเอ็ดเกียร์ธรรมดา หลังคาก็จะประมาณนี้เดิมๆนะฮะ พวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราเอาออกให้นะครับพวกสติกเกอร์ที่มันติดอยู่ข้างรถเนาะ รถหมดสัญญาเช่าจากหน่วยงานรถพวกนี้จะมีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดนะครับลูกค้าสามารถตรวจสอบข้อมูล หลังได้ที่ศูนย์หรืออะไรก็ได้นะครับผม ก็จะมีอ่ะตรงนี้ มีตรงนี้หน่อยนึงนะครับผม แต่โครงสร้างเนี่ยผมบอกเลยเกรด A แน่นอน นะฮะปียี่สิบเอ็ด ยางโยโกฮาม่านะครับยางโยโกอ่ะให้ดูยางกันสักเล็กน้อย ยางนะครับยางโยโก ปียี่สิบสามนี่ หนึ่งเก้าสองสามนะครับ รถยี่สิบเอ็ดนะฮะคันนี้เลขไมล์อ่ะเลขไมล์อยู่ที่หนึ่ง แสน หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่น เก้าพันกิโลนะครับ ถุงต่างๆเนี่ยเห็นปะมันความใหม่อ่ะยังไม่ได้แกะเลย นะฮะ แล้วก็ให้ดูสำเนากันเล็กน้อย สำเนาคันนี้นะครับอุ้ย ยี่สิบเอ็ดทะเบียนห้าห้าสองเจ็ด สิงหาหกสี่นะครับ สิงหาหกสี่โอเค สิงหาหกสี่นะครับก็ตรงนะครับยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ดนะครับผม นี่ลำดับที่หนึ่งเนาะ คันนี้เกียร์ธรรมดานะทุกท่านเกียร์ธรรมดาปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ รถเดิมๆนะครับผม สวยน็อตโอเคไม่มีขยับนะฮะ กุญแจอ่ะกุญแจดูกุญแจหน่อยสิ นี่กุญแจประมาณนี้ สามหนึ่งสองสามนะฮะ โอเค ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับทุกท่านหนึ่งนอหนูคอควายห้าห้าสองเจ็ดนะฮะ หนึ่งนอหนูคอควายห้าห้าสองเจ็ดนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นเก้าพันเนาะปีสองพันยี่สิบเอ็ดเบาะสี่สามสามเป็นเบาะหนังนะครับอ่ะใครสนใจทักทายเข้ามานะครับ โอเคคันต่อไปนะครับ คันนี้ครับหนึ่งนอหนูขอไข่ สี่สามหนึ่งสองนะครับหนึ่งนอหนูขอไข่สี่สามหนึ่งสองนะจ๊ะ ปีอะไรเอ่ยเรามาดูกันผลิตปีสองพันยี่สิบ October นะฮะเห็นไหมเอ่ย นี่ปียี่สิบนะครับ สติกเกอร์ฝาบนโอเค น็อตฝาไม่ถอดไม่ขยับนะครับน็อตแก้มต่างๆนะครับไม่แกะนะมีแกะไหมไม่แกะเนาะโอเค คันนี้ก็เดิมๆนะครับคานเดิมๆนะจ๊ะ คันหน้าเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดเลย นะฮะทุกอย่างเดิม หนึ่งนอนหนูขอไข่สี่สามหนึ่งสองนะครับ ก็สติกเกอร์พวกนี้เดี๋ยวออกให้นะจ๊ะผมมีผมกระดุมพื้นไปด้วยนะฮะ คันนี้อ่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
เบาะหนังสี่สามสามนะครับ
กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศลดระดับการจัดการสาธารณภัยในจังหวัดสงขลาระดับสองสาธารณภัยกลาง
นี่ฮะ ใช้คำว่าเบาะเนี่ย
คืนพื้นที่ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในฐานะผู้อำนวยการจังหวัด
เต่งตึงนะครับเต่งตึง ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ไม่ชำรุดไม่สึกเท่าไหร่
ผู้อำนวยการสั่งการในระดับพื้นที่ต่อไปแล้ว
ไม่ค่อยได้ใช้ดีกว่าอ่ะไม่ค่อยได้ใช้แล้วกันเนาะ
จาก สาธารณภัยครั้งใหญ่และได้ดำเนินการในการเข้าฟื้นฟูตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นี่ครับ เกียร์ธรรมดานะครับ
โดยขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เสียสละทำงานร่วมกันแบบไม่มีวันหยุดในจำนวนนี้
หลังคากิ๊บกิ๊บแบบนี้นะฮะ หลังคากิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยนะ October ปียี่สิบนะครับ นี่ ติ๊กเกอร์พวกนี้เดี๋ยวจัดการให้ทั้งหมดนะ
ยืนยัน
ท่านบอกอย่างนี้
ที่สนับสนุน
อ่าเลขไมล์ดูเลขไมล์กันสักเล็กน้อยแสนเออหมื่นหมื่นเก้า
สามารถร้องขอได้ กองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติจะมีการติดตามความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวนะ โอ้ หมื่นเก้าทุกคนปียี่สิบหมื่นเก้า ขอดูหน่อยจริงไหม โอเค หมื่นเก้าของจริง นะครับหมื่นเก้าแท้ๆเลยนะครับต้องบอกว่ารถหมดสัญญาเช่าหรือรถเช่าในงานไม่จำเป็นต้องเลขไมล์เยอะนะผมบอกก่อนไม่จำเป็นเลยนะครับบางคันก็เลขไมล์หลักพันก็มีนะผมบอกบอกบอกได้เลยฮะเพราะว่าการใช้งานหรือคนที่ใช้เอ่อ ใช้งานไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละองค์กรเดียวกันอาจจะการใช้งานผิดคนละประเภทก็ได้วิ่งข้ามจังหวัดหรือวิ่งเฉพาะภายใน เอ่อภายในแอเรียพื้นที่หรือข้ามจังหวัดอะไรเงี้ยมันต่างกันเยอะนะครับอันนี้หมื่นเก้านะครับ หมื่นเก้าจริงแหละเพราะว่าเบาะโอ้โหสุดยอดเลย จิ๊บ เลขไมล์หนึ่งหมื่นเก้าพันว้าวๆเลยคันนี้นะครับหนึ่งนหนูขอไข่สี่สามหนึ่งสอง นะฮะหนึ่งนหนูขอไข่สี่สามหนึ่งสองนะทุกท่าน ปีสองพันยี่สิบนะเออเมื่อกี้ไม่ได้ดูสำเนาหน้าเล่มขอดูสำเนาหน้าเล่มสักเล็กน้อยปะ ไปดูสำเนาหน้าเล่มกันดีกว่า สำเนาอ่ะชัดเจนนะฮะยี่สิบ นะครับยี่สิบตรงนะครับผม ทะเบียนนี้ หนึ่งนอหนูขอไข่สี่สามหนึ่งสองนะจ๊ะปียี่สิบไมล์หมื่นเก้าอ่าว้าวไหมล่ะ ใครอยากได้สกิดมาเลยนะครับทุกคน อ่ะ ถัดไปนะครับ หนึ่งนอหนูกอไก่แปดเก้าสี่นะครับแปดเก้าสี่นะหนึ่งนอหนูกอไก่แปดเก้าสี่ ปีสองพันสิบเก้า November สิบเก้านะ คันนี้คาดว่า สิบเก้าจุดยี่สิบ น็อต หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยขัน จุดใน แก้มนี้ นี่ไล่มาข้างหน้านะครับ เดิมๆทั้งหมดเลยนะฮะนี่ นี่ฮะ แปดเก้าสี่ หน้าสวยนะครับ ภายในไม่ต้องพูดถึงสวยอยู่แล้ว อ่ะ คันนี้สี่สามสามเบาะสีเทาเข้มนะครับหลังคา แบบนี้ มีหน้าจอแบบนี้ เหมือนกันฮะ ติดไว้สำหรับให้ครบองค์ประกอบแล้วกันถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่นะฮะเชื่อว่าไม่เพราะว่าติ๊กเกอร์เนี่ยยังไม่ได้แกะเลยเนาะเกียร์ธรรมดานะครับ เบาะ ไม่มีชำรุดเลยนะครับไม่มีเลย นะครับต้องบอกอย่างนี้ไม่มีเลย เนาะ นี่ รอบคันก็ปกติดีมากไม่มีรอยขีดข่วน มีสติกเกอร์เดี๋ยวเอาออกให้นะจ๊ะ อ่ะดูเลขไมล์กันหน่อยเร็ว เฮ้ยไมล์หลักหมื่นคันนี้ไมล์หลักหมื่น แปดหมื่นไมล์แปดหมื่นเก้าร้อยนะครับไมล์แปดหมื่นเก้าร้อย ไอ้ถุงยังไม่เอาออกเลย อ่ะ ไปดูสำเนา ฮึบ สำเนามีคันนี้มีติดมาไหม มีมีมีทุกคน อ่ะคันนี้ สิบเก้าจุดยี่สิบนะครับสิบเก้าจุดยี่สิบนะ นี่เห็นไหม ตรวจกุมภา ไม่แปดหมื่นนะครับ สติกเกอร์สวยๆไอ้ถุงอย่างนี้ไม่เอาออกเลย มาก่อนได้ก่อนเลือกก่อนนะครับมาช้าอดนะจ๊ะ ต้องบอกรถรถตู้ของเรามาเร็วไปเร็วนะครับ คันนี้ทุกอย่างสวย สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์แปดหมื่นนะครับคันนี้นะ หนึ่งนหนูกอไก่แปดเก้าสี่นะครับ สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้อ่ะใครสนใจ ทักทายกันเข้ามานะครับที่ไม่บอกราคาหนึ่งเพราะว่าราคาไม่ออกเนาะ นะครับราคาสมมติว่าปีเดียวกันตัวเดียวกันเลขไมล์ใกล้เคียงก็อาจจะไม่ไม่ ราคาต่างกันเป็นไปได้ครับเป็นไปได้หมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปสั้นๆไปให้นะครับผมโอเค ถัดไป หนึ่งนหนูก็ไก่เก้าศูนย์สี่คันนี้ครับ หนึ่งนกเก้าศูนย์สี่นะ ไปดูกันไปคน คันนี้นะคาดการณ์ว่าปีสิบเก้าอ่าตัวเดียว สิบเก้าจุดยี่สิบ แน่นอนล็อตนี้นะครับ สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับผม สติกเกอร์มกสติกเกอร์ต่างๆนะครับชัดเจนไม่ขยับนะฮะในไม่ขยับนะครับแก้มเดิมนะครับแบบนี้แบบนี้ ต้องแบบนี้เลยนะครับ ไล่มา โอเคฝุ่นฝุ่นตกใจนึกว่าไฟเปลี่ยนไม่ใช่นะครับ เดิม อ่ะโอเคคันนี้ บอกเลยว่าสวยทุกคันนะชุดเดียวกัน เบาะสี่สามสามแน่นอนครับคันนี้สี่สามสามนะครับผมสีเทาเข้มมีหน้าจอแบบนี้มีหน้าจอแบบนี้นะครับเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะฮะ เห็นปะ รอบคันไม่ค่อยมีร่องรอยนะผมบอกอย่างนี้ ไม่ค่อยมีร่องรอยเลยเอาจริงๆ อืมปะดูเลขไมล์กันสักเล็กเล็กน้อย เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่เก้าหมื่นสาม เก้าสามหกศูนย์แปด เก้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดกิโลนะครับ นี่ภายในประมาณนี้ สิบเก้าจุดยี่สิบ แน่นอนนะครับผมบอกเลยนะครับชุดนี้ นี่ สิบเก้าจุดยี่สิบ หนึ่งนกเก้าศูนย์สี่จดน่าจะเป็นเดือนกุมภาเหมือนกันนะครับผมเก้าศูนย์สี่นะ โอเคคันถัดไป หนึ่งนหนูคอควายห้าห้าสองสามนะครับคันนี้มา คันนี้แผ่นเพจปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวนะ อ่า ปียี่สิบเอ็ดจูนนะฮะ อ่าคันนี้น็อตมีขยับนะน็อตฝามีขยับนะ เห็นไหมติ๊กเกอร์มกด็อกแดกด็อกแดกอันตรธานนะครับ แก้มเดิม เห็นไหมเดิมนะครับ ไฟเดิมนะครับผม ไม่มีไม่มีขยับเลยนะฮะ มีแค่น็อตฝากระโปรงอ่าน็อตฝากระโปรง ก็พวกสะเก็ดหินนะครับเป็นเรื่องปกติเลยนะครับผม อ่า มีแค่นี้เลยนะครับแก้มเดิมๆดูได้เลยนะครับ เบาะเป็นเบาะสี่สามสามนะครับสี่สามสามนะ นี่ไม่มีรอยขาดหรือรอยปิเลยนะครับชุดนี้ นี่ เกียร์ธรรมดานะทุกท่านปียี่สิบเอ็ดเกียร์ธรรมดานะครับ ปียี่สิบเอ็ดเกียร์ธรรมดา นี่ฮะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามมีครบหมดเลยอ่ะ เจ้าเกียร์ออโต้เกียร์แมนนวลมีก็มีอีกนะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับดูเลขไมล์กันสักเล็กน้อย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเกียร์ธรรมดานะ สำเนาหน้าเล่มอ่ะ นี่ฮะ ตรง ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ด นะครับผมรถมือเดียวลำดับที่หนึ่ง อ่ะ สวยแน่ๆนะครับคันนี้ สวยทุกคันนะจริงๆนะ จะจัดไฟแนนซ์หรือซื้อเงินสดได้ทั้งนั้นนะครับ ออกง่ายไม่ยุ่งยากนะครับทักมาหาบังริดได้เลยนะครับ นี่หนึ่งนหนูคอควายห้าห้าสองสามปียี่สิบเอ็ดเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันกิโลหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันกิโลนะครับเกียร์ธรรมดาเบาะหนังสี่สามสามนะครับคันนี้นะ โอเคสุดท้ายของคลิปนี้ นี่ครับ คันนี้ครับผมหนึ่งนหนูขอไข่สี่สามหนึ่งสามนะครับ สี่สามหนึ่งสามรถเอ่อเป็นปีสองพันยี่สิบนะครับเป็นปีสองพันยี่สิบนะ ปียี่สิบนะครับ ฝาเดิมๆอย่างแบบนี้น็อตไม่ขยับแบบนี้นะครับ นี่แก้มหน้าหลัง เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับนี่ไล่มาเลยนะฮะไม่มีขยับเลย ผมบอกเลยรถตู้ชุดนี้นะใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับโอ้เบาะสวยเลยอะ ทุกคนเบาะสวยมาก สี่สามสามเป็นเบาะสีบอลนะครับสีครีเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เทาอ่อนอะอะไม่รู้เรียกว่าอะไร เบาะชุดนี้ไม่มีแตกไม่มีอะไรเลยอะดูดิ คันนี้มีพรมกระดุมด้วย เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เกียร์ธรรมดานะ หลังเอ่อบุหลังคานี่สะอาดมากๆนะครับ สติกเกอร์พวกนี้เอาออกเดี๋ยวจัดการให้นะครับ เวลาก่อนส่งมอบคือ cleaning พร้อมส่งมอบพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าได้รถแบบว่าประวัติ แบบแน่นอน รถมือเดียวนะครับไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะรถตรวจสอบประวัติได้ไหม ไม่มีปัญหาเลยตรวจได้ทุกคันนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่หุยทุกคน นี่ เอาไมล์จริงนะเนี่ยผมบอกก่อน นี่ หนึ่งหมื่น เอาดิมา ไมล์หนึ่งหมื่นนะทุกคนเกียร์ธรรมดาไมล์หนึ่งหมื่น รถปีสองพันยี่สิบอ่ะนี่ยี่สิบแท้ๆเลย อ่ะมา ใครบอกว่ารถตู้อยากได้ไมล์น้อยๆผมมีนะอ่ะมา ไมล์หมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับปีสองพันยี่สิบนะ นะฮะ โหสวยเลยอ่ะ บอกเลยว่าชุดนี้ใครได้ไปคุ้ม อ่ะคันนี้ หนึ่งนอหนูขอไข่สี่สามหนึ่งสาม รถปีสองพันยี่สิบนะครับเลขไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เบาะสี่สามสามนะครับเบาะทุก ต้องบอกว่าหืม เบาะไม่ใช้อ่ะ เบาะให้มันติดให้ครบอ่ะไม่มีการใช้งานแน่นอนผมบอกเลยนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยใครสนใจออกรถนะครับบังริดรถยนต์จัดให้นะครับ รถตู้มีให้เลือกอีกมากมายนะครับ อยากได้ตัวไหนแบบไหนทักมาได้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด สำหรับวันนี้บังริดจะลาไปแล้วนะทุกคนสวัสดีนะครับ